ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงแปดนาทีครับท่านผู้ชมเก้าแล้วด้วยเป็นไงล่ะ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมประมาณเที่ยงคืนถึงตีห้าผมได้ live stream เกม Minecraft ไปใน TikTok ก็ปรากฏว่าผมก็ไลฟ์ไลฟ์อยู่เนาะพอผมลง live stream แล้วเนี่ยผมก็ไปนอนครับ ปรากฏว่าผมนอนไม่หลับฮะทุกคน จนประมาณเจ็ดโมงผมก็เลยเอ้ยตัดสินใจลุกขึ้นมาตัดคลิปดีกว่า ประเด็นก็คือคลิปที่ผมอัดไปนี่ฮะหนึ่งกับสองแล้วก็สามสังเกตอะไรไหมฮะ คลิปที่สามมันมีไฟล์ตัวหนึ่งที่มันบั๊กไป <laughs> แล้วไอ้คลิปสามอันเนี้ยมันคืออันเดียวกันที่ผมตัดเป็นช่วงช่วงช่วงไว้เว้ยประเด็นก็คือว่าใช่ครับ อี พี สามไม่ใช่ อี พี สามสิอันที่สามส่วนที่สามมันดันพังครับใช่ครับผมคลิปมันพังแล้วมันเป็นคลิปที่ผมอัดคลิปโปรโมทเซิร์ฟโปเกมอนกับไอ้ไทม์แล้วก็ไอ้มอนไปปรากฏว่าไปฮะพังทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมต้องทำไงต้องไปปลุกสองคนนั้นไหมไม่ครับผมจะต้องอัดใหม่ซึ่งผมก็กำลังจะอัดคลิปไหมผมดันเข้าไปในเซิร์ฟตัวเองนี่ก็คือเซิร์ฟนี้เนี่ยผมที่เรากำลังจะรีวิวกันแต่เซิร์ฟเวอร์ก็ดันมา bug ผมก็หา plugin แก้นู่นนี่นั่นนู่นโอ้ยคิมิโนโตะไกนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวผมได้หาข้อมูลในทุกๆอย่างทุกๆสิ่งว่าทำไมโปรแกรมหรือว่า plugin ของผมเนี่ยมัน bug จนผมแก้ได้ทุกคนนี่ครับมันคือหน้าต่างของเซิร์ฟเวอร์เราเองจนกระทั่งผมสามารถแก้ได้ก็ปาไปประมาณแปดโมงเช้าแล้วซึ่งเวลานี้ทุกคนมันหลับกันไอ้มอนก็นอนทุกคนนอนแต่ผมยังไม่นอนแล้วกว่าจะตัดคลิปที่ทุกคนจะได้ดูอีกเออโอเคมาเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟแบบไม่ได้นอนกัน <laughs> โอเคมาเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft c o p e m o n แต่ต้องบอกก่อนนะ Pixelmon เรายังไม่ได้เทไม่ได้ปิดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่า หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า เนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ที่ตันแล้วพี่เวฟก็เลยแก้ปัญหาโดยการจะเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า เนี่ยอัปเกรดเป็น หนึ่งจุดยี่สิบจุดสอง นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์อาจจะปิดปรับปรุงอยู่อันนี้ก็ขอโทษด้วยรักกันโอเคมาเดี๋ยววันนี้เรามาดูคอปเปอร์มอนเราดีกว่าคอปเปอร์มอนอันนี้คืออะไรคอปเปอร์มอนอันนี้เนี่ยคือง่ายๆเลยเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pixelmon คือคอปเปอร์มอนกับ Pixelmon นี่จะแยกกันเซิร์ฟเนี้ยง่ายๆเลยนะเป็นเซิร์ฟสร้างบ้านแล้วก็แค่มีโปเกมอนฮะใช่ครับแล้วเปิดให้เข้าเฉพาะ ID แท้ ID เถื่อนเข้าไม่ได้ว้ายเว้ยซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตอนคืนหรือตอนเย็นผู้เล่นก็จะประมาณสักห้าคนใช่ครับผมซึ่งตอนนี้เราก็เปิดให้ เล่นแล้ว ถ้าถามว่าพี่เวฟครับเอ่อแล้วมันไปสร้างบ้านยังไงล่ะครับพี่ก็มันก็สร้างบ้านเนี่ยสร้างบ้านแล้วมีโปเกมอน ซึ่งกิจกรรมจะจัดจัดในเซิร์ฟก็มีกระโดดบ้าง แข่งประกวดโปเกมอนบ้างโปเกมอนที่คนมีน้อยที่สุดบ้างอะไรเงี้ยคืออาจจะมีคอนเทนต์ประมาณนี้ร่วมด้วยนะครับผมก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแทน โอเคมา ถามว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันแตกต่างจากพิกเซมอนยังไง ข้อแตกต่างเลยคือ เราเอาความคิดเห็นของพิกเซมอนมาปรับปรุงฮะพี่เวฟฮะแบบนี้เนี่ยพิกเซมอนเนี่ยพี่เนี่ยพี่ไปปรับปรุงอะไรมันเหรอครับมันถึงจะดีขึ้น อ่ะความเห็นของทุกคนที่บอกผมมาในพิกเซมอนทุกคนบอกว่ามันเล่นง่าย มันตันง่าย แป๊บๆเดี๋ยวของมันก็มี เพราะอะไร เพราะว่าผมปิดไม่เป็น <laughs> คลิปอ่าคลิปที่แล้วไม่ใช่ดิคลิปที่แล้วเซิร์ฟที่แล้วเราปิดไม่เป็นเราตั้งค่าเป็นเพราะเราไม่มีข้อมูลเว้ยแต่อันเนี้ยผมมีข้อมูลจัดหนักจัดเต็มเลยฮะซึ่งเซิร์ฟนี้ผมเพิ่มระบบ coin เข้ามาฮะใครที่เล่น เอส เอ็ม พี นี่ก็น่าจะงงเอ้ยน่าจะไม่งงกันใช่ไหมว่ามันมี coin เนี่ยเห็นไหมคือพอมันไม่ได้นอนมันก็จะพูดผิดพูดถูกใช่ไม่ต้องทักมานะดูคลิปนี้เสร็จไม่ต้องทักมากูหลับครับผมก็ระบบ coin ฮะระบบ coin ในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยคืออะไรมันก็คือระบบเงินตรากลางนั่นเองคือเวลาเราจะทำอะไรเราจะต้องใช้ coin อย่างเช่นอันนี้ร้านขายบอลใช่ไหมนี่เซิร์ฟผมผมเพิ่มเข้ามาแล้วดูความได้เนี่ยมันก่อนมีบอลฮะสามารถ craft ได้ฟรีดูครับสามารถ craft ได้ฟรีบอลแต่คุณจะต้องนี่ครับเสียห้า coin ในการ craft นี่คือภาษีที่เหลือหาได้หาได้ตาม map เลยอันนี้ใช้อะไรห้า coin อ่า coin ครับเราจะต้องเอา coin มาแลกและถามว่าอย่างอื่นล่ะทำได้ไหมได้เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านี่แหละครับไอเทมสวมใส่โปเกมอนไอพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้ coin ในการทำได้แต่อาจจะใช้ราคาสูงหน่อยห้าสิบ coin แลกเป็นเสื้อตัวนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆครับ coin อีกแล้วเครื่องต่างๆนานาเครื่องฮิวพี่เวฟเครื่องฮิวเครื่องนู่นเครื่องนี่เราก็มีมาให้บริการเหมือนกันเนี่ยเครื่องฮิวก็สามารถ craft ได้แต่ต้องใช้ coin เป็นภาษีนะเฮ้ยแล้วมันจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อยังไงพี่เวฟ coin เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเราได้เพิ่มระบบ coin เข้าไปในทับ shop ของเราแล้วเมื่อคุณคลิกไปปุ๊บ coin ฮะตอนแรกราคา coin จะไม่ได้อยู่ที่สี่สิบเจ็ดเหรียญแต่ราคา coin จะอยู่ที่สามสิบถามว่าทำไมมันถึงขึ้นมาเป็นสี่สิบเจ็ดได้เพราะมีผู้เล่นซื้อจำนวนมากครับยิ่งผู้เล่นซื้อ coin ไปมากเท่าไหร่ราคา coin ก็จะยิ่งแพงมากเท่านั้น <laughs> คือ get ป่ะคือ coin อ่ะมันจะเป็นแบบไอเทมที่แบบมันต้อง rare หน่อยในเซิร์ฟเวอร์ก็คือยิ่งมีคนเล่นเยอะแล้วเขาซื้อ coin เพื่อไป craft บอลทำนู่นทำนี่ทำธุรกรรมในเซิร์ฟราคา coin ก็จะโคตรโคตรโคตรแพงไปเรื่อยๆครับใช่อ่ะอะไรแบบนี้เนี่ย coin มันจะราคาตกไหมพี่เวฟ ไม่ครับ coin จะไม่มีราคาตกนอกจากจะมีกิจกรรมมาหลาย ๆ แบบนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาทิตย์ละครั้งเซิร์ฟเวอร์นี้ผมจะเอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีกิจกรรมอาทิตย์ละครั้งอืมส่วน เอส เอ็ม พี หลายๆคนก็อาจจะถามอยู่ว่าทำไม เอส เอ็ม พี หายไปไม่มาสักที อ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน คือตอนนี้นะก็คือใน Discord ของเรานะครับผมเรามีแอดมินแอดเจมอยู่ใช่ครับแอดเจมเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำระบบเซิร์ฟซึ่งตอนนี้เขาทำเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม เอ็ม โอ อยู่ แต่ว่าทีเนี้ยอ่าทำไม เอส เอ็ม พี เริ่มสร้างยังยังครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังใช้เซิร์ฟ เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ย test กันอยู่ ซึ่ง test อะไรเหรอพี่เวฟ test เพื่อให้มือถือสามารถรองรับในคอมพิวเตอร์ได้มากที่สุด อย่างเช่นพวกโมเดลอย่างเงี้ย คือโมเดลปีกโมเดลชุดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือในคอมนะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือในมือถือนะ เนี่ยไอตัวที่ทุกคนเห็นมันคือตัวในมือถือเว้ย คือเรากำลังพยายามที่จะทำให้มือถือนะครับผมมองเห็นโมเดล สาม ดี ทั้งหมดของเซิร์ฟเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็พยายามที่จะทำให้มันมองเห็นได้ ปีกนู่นนี่นั่นนู่นก็จะพยายามทำให้มันมองเห็นได้ ซึ่งตอนนี้เรากำลังพยายามศึกษาอยู่เพราะว่ามีฐานผู้เล่นของเราเนี่ยที่เล่นในมือถือค่อนข้างที่เยอะมาก ผมอยากให้น้องๆเนี่ยเขาได้เห็นบนมือถือด้วยนั่นเองก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะสำหรับ เอส เอ็ม พี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็นระบบ coin ของเซิร์ฟ ไม่ต้องห่วงส่วนระบบทั่วไปนะครับผมทุกคนก็สามารถหาได้ปกติเนาะมี shop อ่ะเราก็สามารถทับ shop ได้เลย นี่แบบนี้และก็ เอ เอช ผู้เล่นครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถทำขายได้อ่าขายได้ทั่วไป ขายได้ทั่วไปก็เราได้เพิ่มมาให้แล้วหลังจากที่มีน้องๆขออะไรแบบนี้ และนี่ warp zone warp พวกนี้สามารถจะต้องเสียเงินในการเข้านะ ใช่แต่ว่าเราเดินไปได้ไหมเดินไปได้ แต่ว่าอ่ะสมมติราคาอุปกรณ์โปเกมอนหนึ่งร้อยเหรียญอ่ะ warp มาได้ โดยแค่เสียหนึ่งร้อยเหรียญแต่ว่าคุณจะเดินมาก็ได้ก็ไม่ได้ไกลนี่ถูกไหมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ และระบบอีกระบบหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำนำเสนอให้กับทุกคน นั่นก็คือระบบนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวขอ warp มาก่อน ฟาบโอ้โหโหโหลด map โหลด map อ่ะระบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาแร่ออกมาก่อน นี่เลยจำนวนแร่ครับ มาแล้วก็ทับเจมศูนย์มีอะไรบ้าง มีอันนี้มีถ่านด้วยนะเออแต่ขี้เกียจเสกอ่ะเราจะขุดครับ อันนี้ drop ปกติ เพราะไม่มีค่า <laughs> อันต่อไปไม่ drop อันต่อไปไม่ drop อันต่อไปไม่ drop ไม่ drop แล้วมันจะ drop ที่ไหนล่ะพี่เวฟอ่ะเราจะทับ spawn ครับ เราจะไปนี่เลยฮะฟาบ warp ไปเหมือง นี่เหมือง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  มาฟรีได้นะแต่หาทางเข้าเอาเอง นี่เหมืองเหมืองคืออะไร พวกคุณบอกว่ามันหาง่ายมากใช่ไหมพวกคุณว่ามันเล่นง่ายมากใช่ไหมเซิร์ฟผมได้ผมสามารถปรับให้พวกคุณได้ทั้งหมดแหละแหมมาบ่นพี่พี่เวฟเซิร์ฟพี่เล่นมันตันง่ายเกินไป นี่มีอัตราการ drop บอกนะครับนี่ครับแร่มันขุดอยู่นี่ นี่ แร่มันอยู่นี่ครับทุกคน นี่ครับเมื่อเราขุดไปแล้วประมาณสักสามสิบวิมันจะกลับมาใหม่อ่ะอันนี้เราขุดไปก่อนนี่โอ้ลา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  ลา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 นี่ ประมาณนี้ คือเดี๋ยวมันจะกลับมาใหม่พอผ่านไปประมาณสักสามสิบวิแร่ตรงนี้เนาะเนี่ยมันจะมีโอกาส drop นะครับผมเป็นแร่อ่าแร่ถ่านแร่เหล็กอะไรต่างๆนานาก็จะ drop ในที่เหมืองนี้ชั้นบนเนี่ยจะไม่มีเพชร drop มันจะมี drop ก็คือชั้นล่างอืมและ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  ระบบเหมืองนะครับท่านผู้ชม เราจะเปิดเป็นเวลาครับเราจะไม่ให้พวกคุณขุดยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอน <laughs> จัดไป มึงบอกว่าเซิร์ฟกูเล่นง่ายใช่ไหม <laughs> เราเราจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะทำให้มันมีเวลาเปิดปิดของเหมืองด้วยเออก็คืออาจจะเปิดปิดเวลานู่นเวลานี่อะไรอย่างเงี้ยผมจะทำเวลาเปิดปิดในเหมืองด้วยฮะอ่า ร้องร้องเลยร้องเลยเฮ้ยทำไม spawn กูมันมืดจังวะฮะ time day ดิ อ่ะ time day time day วาบ ฟาบก็ประมาณนี้นะผมคร่าวๆส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับผมเซิร์ฟเวอร์คอปเปอร์มอนอันนี้บอกเลยว่าเป็น ID แท้ทั้งยวงนะครับไม่มีเถื่อนปะปนแน่นอนไม่ต้องห่วงว่ามีคนมาเข้ารหัสคุณซ้อนมีคนมาเกรียนรหัสคุณไม่ต้องห่วงครับแล้วก็วิดีโอสอนเข้าเนี่ยพี่เวฟจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะใครที่อยากจะเล่นนะครับแล้วก็ อันนี้ต้องบอกก่อนอัปเดตอืม นี่ทุกคนเห็นนี่ไหม อันนี้เนี่ยคือลาติอาร์ต ใช่ครับ เป็นลาติอาร์ตที่ทาง mod เขายังไม่ได้ใส่โมเดลเข้ามาถ้าคุณไปเจอไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็นโมเดลแบบนี้แสดงว่ามันเป็น monster ที่ทางตัว mod หลักเขายังไม่ได้ใส่เข้ามาด้วยอืมเพราะฉะนั้นต้องรอต่อไปรออัปเดตมาเรื่อยๆครับของเจ้าคอปเปอร์มอนมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เท่าพิกเซมอนแต่ว่าก็เล่นแก้ขัดสนุกสนานกันไปก่อนได้เนาะโอเคแล้วถามว่าพี่เวฟเข้าทำไมเซิร์ฟอื่นมันมีเดี๋ยวเราพาไปดูนี่เห็นไหมเห็นป่ะเขามีนี่เริ่มมาเลยอัปเดตอะไรไม่รู้แหละอ่าเขามีพูดคุยกันตลอดผมก็ติดตามข่าวสารเอาไว้ให้น้องๆเนาะ ทำไมพี่พี่เวฟเซิร์ฟอื่นมันมีเหรอครับพี่ไอ้เจ้าระบบเมื่อกี้ผมเคยเห็นเซิร์ฟอื่นมีแบบเท่แบบเท่ๆด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงกูหามันตรงไหนวะเนี่ย เอาไม่ใช่ตรงนี้ป่ะอ่าตรงนี้ นี่แหละครับ มันมีฮะ มันมีคนขาย <laughs> มันจะมีคนที่เขาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรับปั้นโมเดลอยู่ใช่ซึ่งราคาเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ถูกเลยนะครับ ซึ่งทางเซิร์ฟเราก็ไม่น่าจะเอาเข้านะฮะเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอทางเกมเนี่ยอัปเดตกันไปยาวๆ ใช่เราคงจะไม่มาซื้อในนี้เพื่อไปลงหรอกมั้งเพราะน่าจะเจ๊งกันเลยทีเดียวเชียว นี่นะมันมีแต่ว่าไม่ต้องห่วงทางเกม original ของเขาเนี่ยก็มีการอัปเดตแล้วก็ประกาศอยู่ตลอดเวลาเนาะอย่างเช่นอันนี้ อะไรไม่รู้แหละ อืม แต่ก็ช่างมันละกัน ก็ตามนี้เนี่ยผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pixelmon ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ผมจะขอแก้มือหน่อย คือตอนแรกอ่ะผมเปิด เอส เอ็ม พี ใช่ป่ะ เราเปิด เอส เอ็ม พี เนี่ยได้นานมาก และพอเราเปิด เอส เอ็ม พี ผมก็เลยผมอยากเปิดเซิร์ฟ mod อ่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทีเนี้ยผมก็เลยอยากจะทำ Pixelmon แต่ดันไปทำ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า เป็นเวอร์ชันที่ไม่ถนัด เออ แล้วผมก็เลยขอแก้มือมาเป็น Cobblemon ก่อนละกัน หนึ่งจุดสิบ ยี่สิบเดจุดสองไอ้ยี่สิบจุดหนึ่งเออ ส่วน Pixelmon เนี่ยเราจะอัปเดตไปเป็น หนึ่งจุดยี่สิบจุดสอง ให้นะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าบั๊กค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ด้วยแต่ก็จะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด ส่วน Pixelmon อันนั้นน่าจะเปิดเถื่อนได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมผมรักเซิร์ฟนี้ เออผมผมชอบ Cobblemon อ่ะ ผมชอบแบบ อาร์บ็อกแบบเป็นเหลี่ยมอ่ะ เออผมชอบเนี้ยผมก็เลยจะจริงจังกับเซิร์ฟนี้หน่อย ขอโทษนะไอดีเถื่อน แต่เราไปซื้อมาซะไอดีละห้าร้อยโอเค ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม จบวิดีโอนี้ไปไม่ต้องทักนะครับผมดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปคุยกันเองครับผม ส่วนผมตัดคลิปเสร็จนอนก่อนละกัน ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวถ้าตื่นมาผมจะทำกิจกรรมให้ อืม เป็นกล่องสุ่มแบบสุ่มหาของเริ่มต้นแล้วกัน อืม แต่ตอนนี้ขอนอนก่อน น่าจะทำสุ่มเสร็จก็น่าจะสองสามทุ่มนู่นแหละ เพราะกว่าจะตื่นก็นานอยู่